Deserve the truth.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Jaomona เช่นเคยนะครับ วันนี้ Free Fire ก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทุกคนจะเป็นกิจกรรมของฟรีนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาในช่วงสงกรานต์นะครับทุกคน วันนี้ก็วันที่ 17 เมษายนนะครับทุกคนก็จะมีกิจกรรม skin เลเวล7นะครับทุกคนที่อัปเดตเข้ามาให้ทุกคนเล่นฟรีนะครับทุกคน โอเคนะครับผมกิจกรรมนี้ก็จะมาตั้งแต่วันที่ 17 เมษายนไปจนถึงวันที่ 21 เมษายนนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคน ก็จะมีเป็นเจ้า skin AK Level 7 ตัวนี้นะครับทุกคน แล้วก็จะมี skin ของ MP5 Level 7 ด้วยนะครับ ในการรับนั่นก็คือเราต้องเล่นกับเพื่อน 1 เกมนะทุกคนก็คือเชิญเพื่อนมาเล่น 1 เกมนะทุกคนก็จะได้เป็น skin เลเวล7ตัวนี้ไปใช้ 1 วันนะครับทุกคน ก็คือแบบว่าถ้าเราเล่นครบ 1 เกมนะครับทุกคนมันก็จะให้เราเลือกรับ skin เลเวล7 1 กระบอกนะครับผมภายใน 2 กระบอกตัวนี้นะว่าเราจะเล่น skin ตัวไหนเนาะสำหรับ skin 2 skin นี้พี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นเจ้า AK Level 7 ตัวนี้นะครับ และก็ skin MP5 ตัวนี้นะครับทุกคน เลเวล7นะครับผม ซึ่งตัวนี้พี่ก็อยู่ที่เลเวล4นะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเราไปเล่นครบเราก็จะได้เป็นเลเวล7เนาะ แค่ 1 วันนะครับทุกคนไม่ใช่ถาวรนะครับ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปทำการลงเล่น 1 เกมนะครับผมเพื่อที่จะมารับสิทธิ์เลือกเล่น skin เลเวล7 1 วันนะครับผม กล่องสุ่ม ID หมวก F งบ 99 บาท ซื้อแล้วได้ของ 100% กล่องแรกได้ 68 เพชร กล่องต่อไปได้ดีแล้วทุกคนมีหมวก F จริงๆ โอกาสออก 5% แต่สะสมครบ 49 ครั้ง การันตีหมวก F เลย ร้านรับเติมเพชรด้วยใช้เพียง UID มีรหัสขายราคาถูก สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย Nooker-zone จดทะเบียนการค้าแล้ว โอเคนะทุกคนเราก็ไปลงเล่นมา 1 เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า จะมีสิทธิ์ในการเลือกรับหรือยัง โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มีสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็คือไปเล่นกับเพื่อน 1 เกมนะครับผมก็จะได้เลือกรับ skin 2 skin นี้ทันทีนะครับทุกคนย้ำนะครับทุกคนเลือกได้แค่ 1 skin เท่านั้นนะครับผมใน 1 วันเนาะ ก็จะมี AK ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ MP5 เนาะ ตอนนี้พี่ก็ขอแลกเป็น MP5 ละกันนะครับผม พอดี skin AK พี่ก็เลเวล7แล้วนะครับ เหลือแต่ MP5 เนาะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเรามาดู skin ที่เราแลกมากันเลยนะครับ ก็จะเป็น MP5 ตัวนี้เนาะ มันยังไม่ได้ท่าทางนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราแลกมา 1 วันแล้วจะได้ท่าทางด้วยนะครับ ไม่ใช่นะครับผม ก็คือเราต้องครอบครอง skin ตัวนั้น แล้วก็อัพให้ถึงเลเวล7ก่อนนะครับ เราถึงจะมีท่าทางเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่โมกันด้วยนะครับผม เวลาพี่โมลงคลิปหน้ามันจะได้แจ้งเตือนทุกคนเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ